สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 2 ตุลาคม วันนี้นะคะขอบอกว่าขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกหวยทุกๆท่านนะคะ ใครที่ถูกหวยอยู่เมื่อวานกรี๊ดกร๊าดไปเยอะแก้วก็ขอแสดงความยินดีตรงนั้นที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อ คุณจะได้เฮงๆ คุณจะได้รวยๆกันต่อไปนะคะ รับรองว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะ จริงๆ เพราะแก้วก็ทำอยู่ เมื่อวานก็ยังได้ ขนาดเมื่อวานซื้อน้อยนะ ก็ยังได้แบบก็ดีวะ เพราะเมื่อวานยุ่งมาก เมื่อวานไปหัวหินแล้วก็แวะทำบุญนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทั้ง 7 วันควรซื้ออะไร แต่ก่อนอื่นนั้น อย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ ใครกดแล้วรวยรวยรวยค่ะ และใครอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวย ไปดูหวยหุ้นนู่นนี่นั่น ก็แอดเข้ามาที่ QR code ด้านนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงกับแก้วสดๆ โทรมาสอบถามคิวกันได้ที่เบอร์ด้านนี้ได้เลย จะเป็นเบอร์เลขาค่ะ โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีตอบคำถามทุกๆคนค่ะ มาเลยมาดูกันว่าทั้ง 7 วันควรซื้อเลขอะไร แก้วจะแบ่งเป็นกลุ่มที่ต้องซื้อเลขยานพาหนะมี 2 วัน นั่นก็คือวันพุธและวันเสาร์ วันพุธกับวันเสาร์ในวันนี้นะคะ วันที่ 2 ตุลาคุณควรจะซื้อเลขยานพาหนะ เลขการเดินทาง ถ้าคุณมีรถที่ใช้ประจำ คนวันพุธกับวันเสาร์ซื้อรถที่ใช้ประจำได้เลย แต่ถ้าไม่มีเวลาเดินทางไปไหนนั่งรถมอเตอร์ไซค์อะไรวินอะไรหรือรถเมล์สายไหนประจำนั่นซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะสำหรับวันพุธและวันเสาร์นะกลุ่มการเดินทาง แล้วก็คนที่จะต้องซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญนะคะ นั่นก็คือวันจันทร์ได้ไพ่พระราหู ใครที่อยู่กลุ่มหมอแก้วพารวย ลองไปดูเลขที่บัญชีให้โอนนะคะ อันนั้นอาจจะเฮงก็ได้ ยกตัวอย่างให้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณไปดูเลขอื่นก็ได้ค่ะ ย้ำวันจันทร์ให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน จะได้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จะได้ดีอยู่แล้วจะได้ยิ่งรวยรวยรวยค่ะ มาต่อกันที่เมื่อกี้ไปพุธเสาร์จันทร์แล้วนะคะ แก้วขอต่อด้วยเรื่องที่อยู่อาศัยนั่นก็คือวันศุกร์นะคะ ลองซื้อเลขที่อยู่อาศัยวันนี้จะได้รับอะไรดีๆ จากที่อยู่อาศัย เจ้าบ้านเจ้าเรือนเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านจะให้โชคค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เหมือนแก้ว ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยนะ ย้ำวันศุกร์ซื้อเลขที่อยู่อาศัย บ้านเลขที่แก้ว 149/39 พูดรอบเดียว ไปกอดูเอา มานะคะ มาต่อกันที่กลุ่มที่ซื้อเลขที่รู้สึกตัวเองมั่นใจแล้วจะดีนั่นก็คือวันอาทิตย์นะคะ กับวันพฤหัส อาทิตย์เนี่ยจะเกิดความลังเล ให้เลือกแว็บแรกที่เข้ามาในหัวได้เลย คนวันพฤหัสก็เหมือนกันเลือกเลขที่ตัวเองชอบ แต่ถ้าเกิดลังเลเลือกชอบหลายเลขเหมือนกันเลย2วันคือเลือกแว็บแรกที่เข้ามาในหัว อันนั้นคือจะเป็นเลขนำโชคให้คนที่เกิดวันอาทิตย์และวันพฤหัสค่ะนะจบไปแล้วอย่าง 7 วันอย่างรวดเร็วนะคะ หวังว่าคงถูกใจใครหลายๆคน วันนี้ก็อยากจะบอกว่าเอาบุญมาฝากทุกๆคนไปทำบุญมาแล้ว อย่าลืมอนุโมทนาสาธุบุญกับแก้วด้วย ใครที่ฝากปัจจัยทำบุญมา เดี๋ยวเราจะเอาปัจจัยที่เหลือไปทำบุญทอดกฐินพระป่าสามัคคีที่อุดรนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ